สวัสดีครับท่านผู้ชมครับอยู่กับวังนะครับที่ที่เดิมที่บริษัทเพชรยนต์เสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งมีนบุรีกรุงเทพนะครับ สวัสดีนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่ติดตามช anel รถมือสองไววังด้วยนะครับนะฮะวันนี้ผมมาอยู่ที่ศูนย์จำหน่ายรถมือสองนะครับที่ใหญ่ที่สุดในย่านมีนบุรีนะครับเรามีรถให้ท่านผู้ชมได้เลือกมากกว่า สามร้อยห้าสิบ ห้าสิบ คันเลยทีเดียวนะฮะ วันนี้ผมมาอยู่ที่ area สาขาสองนะครับของบริษัทเพชรยนต์จำกัดนี้เองนะครับที่ตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทย เก้าสิบห้า เลยซอยเอ่อเสรีไทย เก้าสิบห้า ประมาณ หนึ่งร้อย เมตรนะครับติดถนนใหญ่ถนนเสรีไทยนะครับมีป้ายใหญ่ๆเลยนะป้ายเพชรยนต์ใหญ่ๆเลยนะอยู่ฝั่ง ซ้ายมือนะครับนะฮะวันนี้ผมมีอีกหนึ่งคันนะครับสำหรับตัวนะเป็นตัว รถรถแฮชแบ็กนะครับนะเป็นปีใหม่นะแฮชแบ็กรุ่นท็อปสุดเลยนะสำหรับคันนี้เลยนะครับ คันนี้นะฮะจะเป็น HONDA JAZZ นะครับ หนึ่งจุดห้า ตัว อาร์ เอส นะครับตัวนี้ตัวตัวตัวใหญ่สุดเลยนะฮะเป็นตัวท็อปสุดเลยในรุ่นของปี สองพันสิบเก้า นะครับคันนี้นะฮะเป็นเกียร์ออโต้นะครับนะฮะแล้วก็ไมล์นะฮะเลขกิโลไมล์เพียงแค่ สามหมื่น เท่านั้นเองนะครับรถวิ่งไมล์น้อยกับปี สองพันสิบเก้า รถผ่านใช้งานแค่ สาม ปีเท่านั้นเองนะครับปีละหมื่นนะคันนี้คือใช้งานแค่ปีละหมื่นเท่านั้นเองนะครับ คันนี้นะฮะบริษัทเพชรยนต์ของเรานะครับได้เปิดราคาอยู่ที่ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับคันนี้นะฮะ ผ่อนฟรีดาวน์นะครับอยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นเองนะครับนะฮะออกรถฟรีดาวน์ออกรถศูนย์บาทนะครับด้วยดอกเบี้ยพิเศษนะครับ สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับกับฟรี หกสิบ วันด้วยนะครับช่วงนี้ก็มีโปรโมชั่นมากมายนะฮะสามารถสอบถามเพิ่มเติมในเรื่องของโปรโมชั่นในเรื่องของการจัดเอกสารไฟแนนซ์ต่างๆซื้อสดก็ยังก็ยังได้เลยนะฮะ คันนี้นะครับมาพร้อมกระจังหน้าแถบใหญ่นะครับเป็นแถบใหญ่แบบนี้เลยนะเป็นแถบสีดำนะฮะ แล้วก็ตัดในเรื่องของคิ้วนะครับอยู่ตรงกลางนะครับเป็นสีโครเมียมสวยงามนะครับตัวเด่นสุดเลยคือตัวโลโก้ Honda นี่เองนะเป็นตัว อาร์ เอส เนี่ยโลโก้จะเป็นสีแดงนะคันนี้จะเป็นโลโก้สีแดงแล้วนะครับเป็นตัว อาร์ เอส มีตัวอักษรคำว่า อาร์ เอส นะฮะเป็นตัวท็อปสุดนะครับของรุ่นเลยนะฮะมาพร้อมในเรื่องของไฟนะชุดโครงไฟเป็นไฟ multi-reflector นะครับ built-in ในเรื่องของไฟสูงไฟต่ำไฟเลี้ยวในกรอบเดียวกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับสวยเลยนะตามดีไซน์ของตัว JAZZ อาร์ เอส ตัวนี้เลยนะครับ ตัดในเรื่องของตัวที่เป็นตัวคิ้วนะเส้นเล็กๆเลยนะตัดในเรื่องตัวคิ้วเส้นเล็กๆเป็นสีโครเมียมนะครับพาดลงมานะครับเป็นตัวรูปตัว V หรือจะเป็นรูปตัว U นะฮะ มาพร้อมในเรื่องของรังผึ้งนะครับสีดำด้านนะครับสวยๆเลยนะครับกระจังหน้านะครับสเกิร์ตหน้าหรือจะเป็นกระจังหน้าก็ได้นะครับคันนี้ก็ถือว่าอุปกรณ์ครบครันในเรื่องของตัวแต่งนะครับกระจังหน้าสวยๆนะฮะมีไฟตัดหมอกให้นะฮะหรือไฟสปอตไลท์ก็ได้นะครับคันนี้สวยๆเลยนะครับรถสีเทาดำนะฮะหรือสีควันบุหรี่นะครับป้ายทะเบียน ห้าห้าสามห้า คันนี้นะครับรถปี สองพันสิบเก้า กับ HONDA JAZZ หนึ่งจุดห้า ตัว อาร์ เอส นะฮะ ยังว่างอยู่นะครับไม่มียังไม่มีใครจับจองนะครับถือว่าคันนี้ถือว่ารถน่าใช้นะครับเป็นรถแฮชแบ็กห้าประตูนะฮะเป็นรถแฮชแบ็กห้าประตูน่าใช้อีกหนึ่งคันนะครับสำหรับท่านผู้ชมนะครับที่สนใจนะฮะอยากขับในในในตัวเมืองในกรุงเทพหรือต่างจังหวัดก็ได้นะครับ การขับขี่คล่องตัวนะฮะคันนี้การขับขี่คล่องตัวมากนะครับแล้วก็ประหยัดน้ำมันนะครับในเรื่องของประหยัดน้ำมันก็ค่อนข้างประหยัดเลยนะครับกับเครื่อง หนึ่งจุดห้า หรือเครื่องเบนซิน หนึ่งพันห้าร้อย ลิตรนะครับคันนี้ กระจังหน้าในส่วนของกระจังหน้าในส่วนของฝากระโปรงเดิมๆนะครับจากโรงงานนะครับคันนี้ไม่มีการชนหนักจากด้านหน้าอย่างให้เห็นนะครับตัวกระจังหน้าเองก็ไม่มีรอยขีดข่วนไม่มีรอยสะเก็ดหินนะฮะ สวยๆนะในเรื่องของกระจังหน้าสวยๆเลยนะครับ ได้กระจกบานใหญ่นะกระจกหน้ากระจกด้านหน้าจะเป็นบานใหญ่นะครับนะนะครับแล้วก็มีเป็นกระจกแท้ๆจากโรงงานนะครับมีตัวตามมาร์คของ Honda ชัดเจนนะครับใบปัดคู่หน้านะครับใบปัดน้ำฝนพร้อมระบบไฟฟ้าเป็นที่เรียบร้อยสวยงามหลังคาสวยๆใสๆกันอย่างนี้เลยนะครับ ตัวด้านข้างของตัวรถเองก็ความคมสันความคมชัดของตัวรถนะเดิมๆนะครับสวยๆใสๆเลยในเรื่องของตัวสีรถเองก็เป็นสีเดิมๆจากโรงงานไม่มีการกลับสีอย่างแน่นอนนะครับ เราจะเราจะเก็บในเรื่องของเก็บงานในเรื่องของสีนิดหน่อยนะครับในเรื่องของตัวที่เป็นสเกิร์ตสีถลอกหน่อยแล้วเราอ่ะได้ได้การ ปรับสภาพนะครับเก็บงานเป็นที่เรียบร้อยดังนั้นรถคันนี้ยังว่างอยู่แล้วก็พร้อมใช้งานและพร้อมขายเลยสำหรับคันนี้นะครับรถจอดอยู่ที่สาขาสองนี้เองนะฮะ ในตัวล้อแม็กเองนะครับเป็นล้อแม็กสวยเลยคันนี้เป็นล้อแม็กสวยเลยนะครับได้ล้อแม็กล้อแม็กซีรูนะครับ ชุดดิสเบรกคู่หน้าจะเป็นดัมจะเป็นดิสเบรกนะคันนี้นะฮะ ได้ล้อนะครับเป็นของ Bridgestone นะครับคันนี้นะฮะ รหัสยางนะครับหนึ่งร้อยแปดสิบห้าทับห้าสิบห้า อาร์ สิบหก หรือจะเป็นยางขอบสิบหกนะคันนี้นะครับ ในเรื่องขอบในเรื่องของยางเดิมๆยังใช้งานได้ปกติสวยๆเลยนะครับ ยางจะได้ปี สองพันสิบเก้า สัปดาห์ที่ห้านะฮะซุ้มล้อภายในต่างๆเดิมๆเบ้าโช้คเดิมๆนะครับไม่มีชนหนักจากด้านข้างนะครับเม็ดอาร์ตรอยเชื่อมต่างๆอยู่ครบสกรูน็อตไม่มีการเคลื่อนไหวอย่างแน่นอนนะฮะสำหรับคันนี้แล้วที่สำคัญเลยนะตัวนี้นะฮะจะได้สเกิร์ตในเรื่องของสเกิร์ตรอบคันไม่ว่าจะเป็นสเกิร์ตหน้าสเกิร์ตข้างและสเกิร์ตหลังอยู่ครบเลยนะสำหรับคันนี้มีตัวตัวสติกเกอร์นะฮะเป็น Spoon นะเจ้าของเดิมติดได้ติดเอาไว้ในเรื่องของ Spoon นะครับ กระจกมองข้างนะครับปรับไฟฟ้าปรับมุมมองทิศทางต่างๆก็เป็นไฟฟ้าหมดแล้วนะครับ built-in ในเรื่องของไฟเลี้ยวในกรอบเดียวกันเป็นที่เรียบร้อยนะฮะเป็นสีดำนะครับเป็นสีเป็นสีดำเงากระจกเดิมๆนะครับมีตามมาร์คของ Honda ชัดเจนนะครับติดฟิล์มให้ติดติดกันสาดรอบคันนะคันนี้ถือว่าครบนะในเรื่องของตัวแต่งครบเลยนะครับลูกค้าสามารถออกรถได้เลยนะโดยไม่ต้องแต่งเสริมให้เรียบร้อยนะก็คือคันนี้แต่งให้เรียบร้อยสวยๆเลยนะครับสามารถออกรถ นะฮะขับสบายๆเลยไม่ต้องเสียเงินนะในการตกแต่งอ c เซสซอรี่ต่อไปนะฮะ ในเรื่องของกระจกต่างๆเดิมๆจากโรงงานตามมาเห็นชัดเจนที่มือจับเดียวนะเป็นสีเดียวกับตัวรถเป็นสีเทาดำเช่นกันนะครับ โครงสร้างของบานประตูต่างๆเดิมๆนะครับในเรื่องของโครงสร้างบานประตูนะฮะไม่ว่าจะเป็นยางขอบประตูนะครับเดิมๆจากโรงงานนะครับยางยางซีลรองซีรอยซีลต่างๆเม็ดอาร์ตสกรูน็อตไม่มีการเคลื่อนไหวเดิมๆทุกคันนะครับเดิมๆทุกโครงสร้างนะครับตัวบานประตูเองก็ข้างสวยตกแต่งในเรื่องของสีเมทัลลิกให้นะฮะมีมีมีผ้านะครับผ้าตกแต่งในเรื่องของผ้าในตกแต่งในเรื่องของแผ่นพลาสติกสีดำนะครับสวยงาม ติดฟิล์มของลามิน่านะคันนี้ติดฟิล์มลามิน่ารอบคันนะครับโครงสร้างนะครับที่นี่ที่เด็ดเลยนะฮะเกร็ดความรู้นะครับในเรื่องของตัวโครงสร้างของตัวรถนะครับสกรูน็อตต่างๆไม่มีการเคลื่อนไหวเม็ดอาร์ตอยู่เดิมนะฮะตัวนี้คือไม่มีการชนจากด้านข้างอย่างที่เห็นเลยนะฮะเดิมๆจากโรงงานนะครับ ไปจนถึงตัวถาดล่างนะครับมีตัวสติ๊กเกอร์มีตัว ตัวที่เป็นตัวบอก Honda ที่เป็นตัวรุ่นเป็น Honda Jazz นะครับติดอยู่นะฮะสติ๊กเกอร์หรือว่าเป็นในส่วนของอลูมิเนียมก็ได้นี่จะเป็นสีโครเมียมก็ได้นะครับตรงนี้ อยู่ครบนะครับ แผ่นเพจนะฮะเป็นตัวเป็นเป็นเป็นแผ่นเพจสีเขียวตัวนี้ก็ไม่มีการสูญหายเดิมๆนะครับสกรูน็อตต่างๆอยู่ครบนะครับโครงสร้างด้านข้างแคบแทบจะเกือบสมบูรณ์นะครับคือสมบูรณ์แบบมากในเรื่องของตัวโครงสร้างเดิมๆไม่มีชนจากด้านข้างไม่มีผิดรูปอย่างแน่นอนนะ โครงสร้างตัวที่เป็นกระดูกงูหรือจะเป็นโครงสร้างหลังคารถเองก็สวยๆเม็ดอาร์ตเห็นชัดๆนะครับไม่มีการชนจากด้านข้างหรือพลิกคว่ำหรือ modify หรือตัวที่เป็นรถตีลังกานะครับไม่มีนะคันนี้กันสาดให้เรียบร้อยสวยๆเลยนะครับ กระจกเดิมๆจากโรงงานมีตามาร์ชัดเจนนะครับทั้งสองบานนะสำหรับผู้โดยสารตอนหลังหรือจะเป็นบานประตูในตอนหลังนะฮะ บานประตูเดิมๆเหมือนกันนะครับอีกบานหนึ่งนะครับเดิมๆจากโรงงานรอยซีลรอยอาร์ตต่างๆเม็ดอาร์ตสกรูน็อตไม่มีการเคลื่อนไหวไม่มีรอยขันให้ชัดเจนนะครับติดฟิล์มให้และลายมีหน้าให้เรียบร้อยมีติดลำโพงให้เรียบร้อยแล้วนะคันนี้ตกแต่งสวยๆเลยนะครับโครงสร้างเดิมๆจากโรงงานนะครับตัวน็อตสกรูต่างๆไม่มีการเคลื่อนไหวนะครับตัวนี้นะ โครงสร้างหลังคาเองก็เม็ดอาร์ตอยู่ครบนะครับตัวหลังคาอยู่ครบเลยนะครับ สวยๆเลยนะสำหรับ Honda Jazz นะครับ หนึ่งจุดห้า ตัว RS ปี สองพันสิบเก้า นะครับเกียร์ออโต้คันนี้นะไมล์สามหมื่นราคาขายอยู่ที่ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ ในเรื่องของล้อแม็กเดิมๆนะเป็นล้อแม็กเดิมนะครับชุดเบรกหน้าจะเป็นดิสเบรกนะชุดหลังจะเป็นดรัมเบรกนะคันนี้เป็นล้อแม็กเหมือนกันนะครับหกรูเป็นเป็นล้อแม็กสี่รูนะครับนะครับ คันด้านหลังจะเป็นยางของ Bridgestone เช่นกันนะครับเป็นยางขอบสิบหกเช่นกันนะครับปีก็ปีเดียวกันปีสิบเก้าสัปดาห์ที่ห้าเหมือนกันนะฮะ ล้อเดิมๆนะฮะในเรื่องของล้อในในเรื่องของดอกยางต่างๆอยู่ครบใช้งานได้ปกติอีกหลายหมื่นโลนะครับสภาพสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ภายในซุ้มล้อภายในต่างๆซุ้มล้อนะฮะเดิมๆจากโรงงานนะครับ เม็ดอาร์ตรอยเชื่อมต่างๆสกรูน็อตไม่มีการเคลื่อนไหวอย่างแน่นอนและไม่มีการชนจากด้านข้างและที่เด็ดสำคัญเลยรถคันนี้โครงสร้างเดิมๆนะครับไม่มีการชนจากด้านหน้าด้านหลังนะครับไม่มีการจมน้ำไฟไหม้ตัดต่อ modify เครื่องยนต์หรือว่าจะเป็นโครงสร้างนะครับไม่มีการตัดต่ออย่างแน่นอนนะฮะคันนี้มาพร้อมในเรื่องของสปอยเลอร์อีกหนึ่งจุดเลยสวยๆเลยสปอยเลอร์นะฮะ หลังคามีเสาอากาศให้อีกหนึ่งจุดเลยนะฮะหลังคาสวยๆนะฮะ ไฟท้ายนะครับ เรามาดูในส่วนของไฟท้ายกันนะครับคันนี้จะเป็นไฟท้ายแบบใหม่ นะครับ เป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นะครับหรืออีในเรื่องของไฟเลี้ยวไฟถอยในกรอบเดียวกันแบบยาวๆตามตามดีไซน์ของ HONDA JAZZ เลยนะฮะคันนี้ กระจกเดิมๆจากโรงงานนะครับ ติดฟิล์มให้แล้วพร้อมระบบไร้ฝ้า แล้วก็มี มีที่ปัดน้ำฝนอีกหนึ่งจุดนะครับอีกด้านหลังเลยนะฮะตัวแต่งเองก็สวยในเรื่องของตัวแต่งนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวคิ้วนะฮะตัวแถบใหญ่เป็นสีโครเมียมตัดกับโลโก้อยู่ตรงกลางนะครับ ในส่วนของที่เป็นตัวอักษรนะฮะ เอฟ ไอ ที นะฮะ iVTEC หรือว่าจะเป็นตัว อาร์ เอส นะฮะเป็นตัวสีแดงนะครับ เป็นสีโครเมียมตัดกับสีแดงสวยๆเลยนะครับป้ายทะเบียน ห้าห้าสามห้า นะฮะ ยังว่างอยู่นะครับนะยังว่างอยู่เลยนะฮะสเกิร์ตหลังนะครับมาพร้อมในเรื่องของตัวเซ็นเซอร์อีกสองจุดนะครับสเกิร์ตหลังค่อนข้างสวยนะครับนะฮะตัดในเรื่องของสีสีดำด้านนะครับ ตัดกับสีตัวรถที่เป็นสีดำดำนะฮะ แล้วก็มีท่อเดี่ยวนะครับตัวนี้มีท่อเดี่ยวอลูมิเนียมนะครับ เป็นท่อท่อสวยเลยในเรื่องของท่อท่อท่อไอเสียสวยๆเลยนะครับ ไฟท้ายสวยหลังคาสวยสปอยเลอร์มาพร้อมในเรื่องของตัวเบรกดวงที่สามอีกหนึ่งดวงด้วยนะฮะคันนี้นะครับ มีกล้องเล็ก ๆ เลยนะฮะเป็นกล้องถอยหลังอีกหนึ่งจุดนะครับคันนี้มาพร้อมเลย ในเรื่องของออปชั่นในเรื่องของตัวเอ่อ accessory นะฮะ accessory ด้านหลังก็อยู่ครบนะครับ ฝาท้ายสามารถเปิดจากด้านหลังได้เลยนะฮะคันนี้นะครับนะฮะโครงสร้างของฝาท้ายเองก็ครบๆนะในเรื่องของสกรูน็อตต่างๆ อยู่ครบเลยนะไม่มีการไม่มีการแกะในเรื่องของตัวน็อตไม่มีรอยขัน ตัวเม็ดอาร์ตเดิมๆนะครับตัวเม็ดอาร์ตเดิมๆสวยๆเลยนะไม่ว่าจะเป็นโครงสร้างด้านบนตัวยึด ฝาท้ายต่างๆนะครับนะครับเดิมๆสวยๆเลยนะฮะ มีหยากไย่มีรอยสกปรกนิดหน่อยนะอันนี้ไม่อันนี้ไม่สำคัญคือเราสามารถทำความสะอาดได้นะ ตัวสำคัญที่สุดคือตัวโครงสร้างนะครับ โครงสร้างตัว body รถต้องต้องเดิมๆสีรถต้องเดิมๆนะนั่นคือคือสิ่งสำคัญที่สุดเลยนะฮะความสะอาดเราสามารถจัดทำความสะอาดได้อีกครั้งหนึ่งก่อนก่อนส่งมอบให้กับลูกค้าอย่างแน่นอนนะฮะ ฝาท้ายเดิมๆสวยๆติดฟิล์มลามิน่านะครับรอบคันนะครับคันนี้ อ่ะมีกันสาดให้เรียบร้อยนะครับคันนี้สวยๆเลยนะครับ มีก็ก็เป็นรถน่าใช้อีกหนึ่งคันนะครับ เป็นรถ city car นะครับ เป็นรถแฮชแบ็ก city car นะฮะเป็นรถแฮชแบ็กห้าประตูนะครับสวยๆนะฮะภายในนะฮะที่เก็บพันสัมภาระต่างๆค่อนข้างกว้างนะครับ มีผ้ามีในเรื่องของผ้ารองนะหรือว่าจะเป็นยางรองก็ได้ตรงนี้ ก็จะ save ในเรื่องของตัวที่เป็นสัมภาระที่เป็นลักษณะชื้นลักษณะเปียกนะตัวนี้ก็สามารถซับได้เลยนะครับ นะฮะภายในก็ค่อนข้างสวยงามนะครับคันนี้ก็ค่อนข้างสวยงามนะฮะ ก็มีในเรื่องของตัวที่เป็น เอ่อยางอะไหล่นะครับ มียางอะไหล่ให้พร้อมอุปกรณ์แม่แรงเครื่องมือต่างๆ อยู่ครบนะครับ โครงสร้างเดิมๆไม่มีการชนจากด้านหลังอย่างแน่นอนนะคันนี้มีไฟนะครับ มีไฟ welcome light เลยจะเป็นไฟส่องภายในอีกหนึ่งจุดนะครับ นะฮะมีคลัตช์ belt นะฮะมีที่คลัตช์ belt หรือมีที่จิตติดในเรื่องของตัวที่เป็น คาร์ซีทของเด็กๆนะก็ยังได้เลยนะฮะสามารถพับเบาะได้นะครับนะ พับได้เป็นเป็นเป็นร้อยองค์เป็นห้าสิบเป็นยี่เป็นร้อยเปอร์เซ็นต์นะ พับพับเบาะเป็นแบบเรียบไปเลยนะฮะสามารถเพิ่มพื้นที่ในการใช้งานของตัวที่เป็นสัมภาระหรือจะเป็นตัวฝาท้าย ได้เพิ่มมากขึ้นนะครับสำหรับคันนี้นะฮะเปิดปิดง่ายนะครับใช้แบบโช้คอัพหรือจะเป็นแบบไฮดรอลิกนะครับการเปิดปิดง่ายนะครับ เพียงแค่มือเดียวนะช่วยออกแรง อ่าในช่วยพยุงแรงในการออกเปิดให้นะฮะก็ค่อนข้างสวยๆเลยนะครับ โครงสร้างของตัวรถเองก็ใสๆนะครับไม่มีรอยชนนะครับไม่มีรอยเบียดนะฮะคันนี้ก็คือการดีไซน์ของตัวนี้ก็คือค่อนข้างเฉียบค่อนข้างค่อนข้างคมสวยเลยนะ ในส่วนของความคมชัดความคมเรียวของตัวรถเองก็เดิมๆนะครับไม่มีการ เบียดเบี้ยวหรือผิดปกติใดๆทั้งสิ้นนะครับ นะฮะก็ล้อแม็กเดิมนะครับดิสเบรกคู่หน้าดัมเบรกคู่หลังนะครับภายในซุ้มล้อภายในต่างๆอยู่ครบสวยๆเลยนะฮะสำหรับคันนี้ มีตัวม้ากระจกต่างๆที่เป็นกระจกแท้ๆจากโรงงาน Honda ชัดเจนนะคะ บานประตูสวยๆบานประตูโรงงานนะครับตัวนี้นะไม่มีการเปลี่ยนบานประตูไปซ่อมมาอย่างแน่นอนนะครับรอยซีลชัดเจนจากขอบประตูนะสกรูน็อตนะครับเดิมๆเม็ดอาร์ตสวยๆนะฮะบานประตูก็ตกแต่งในเรื่องของตัวที่เป็นสีโครเมียมนะครับมีผ้าด้วยนะก็มีตัวลำโพงติดนะฮะรอบกันรอบบานนะครับ โครงสร้างนะครับเดิมๆหลังเสาบีโครงสร้างยึดบานประตูต่างๆตัวนี้ก็เดิมๆเช่นกันไม่มีสกรูน็อตเม็ดอาร์ตรอยซีลต่างๆอยู่ครบเลยนะครับไปตลอดจนถึง โครงสร้างด้านหลังคานะครับเม็ดอาร์ตต่างๆสามารถแกะดูได้เลยนะครับแบบนี้เลยนะ ผมแกะให้ท่านผู้ชมให้เห็นกันชัดๆเลยนะครับว่าโครงสร้างของตัวรถเนี่ยเดิมๆนะครับไม่มีการตีลังกาพลิกคว่ำอย่างแน่นอนนะครับ ภายในจะเป็นเบาะผ้านะสำหรับผู้โดยสารตอนหลังนะครับจะเป็นเบาะผ้าเดินตะเข็บด้ายแดงสวยงามนะครับเบาะผ้าสะอาดสะอ้านเรียบร้อยนะฮะ นะครับสภาพดีสภาพสมบูรณ์ไม่มีฉีกขาดนะครับเพดานนะฮะเพดานสำหรับคนนี้ก็เป็นสีดำเหมือนกันนะ รถเป็นสีเทาดำนะครับภายในเป็นโทนดำนะครับสวยๆเลยในเรื่องของภายใน ถือว่ารถสวยๆเลยนะครับมีผ้ายางหรือยางรองไปที่เรียบร้อยนะฮะอันนี้ ก็ช่วยในเรื่องของ ความชื้นหรือน้ำสามารถกันได้เลยนะฮะ ถัดมาเรามาดูในส่วนของบานประตูนะฮะของฝั่งคนขับกันบ้างนะครับ ที่มือจับจะเป็น keyless entry แค่ กดปุ่มสามารถปิดล็อก unlock ได้เลยนะฮะพอกุญแจจะเป็น keyless entry นะฮะคันนี้นะฮะ แล้วก็บานประตูเองนะตกแต่งเรียบร้อยสวยๆงามนะครับมีฟิล์มอลามิน่านะครับโครงสร้างของบานประตูเดิมๆจากโรงงานไม่มีการเปลี่ยนอย่างแน่นอนนะฮะสกรูน็อตต่างๆอยู่ครบรอยซีลยางขอบประตูใช้งานปกตินะครับตัวโครงสร้างของตัวรถเองนะครับด้านข้างเองก็ ในเรื่องของสติกเกอร์บอกบอกในบอกในเรื่องของการใส่ลมยางต่างๆอยู่ครบนะครับ สกรูน็อตไม่มีการเคลื่อนไหวนะครับเดิมๆจากโรงงานนะครับรอยซีลต่างๆอยู่ครบนะครับ สกรูน็อตนะครับอีกฝั่งหนึ่งนะฮะเดิมๆจากโรงงานเช่นกันนะครับ ก็สภาพรถสมบูรณ์แบบนะฮะ แผงควบคุมในเรื่องของกระจกหน้าต่างนะครับ เป็นแบบไฟฟ้านะครับ ฝั่งคนขับจะได้แบบออโต้ มี central lock นะครับ มีล็อกกระจก มีปรับมุมมองพักกระจกมองข้างต่างๆนะครับ ตรงนี้ก็คืออยู่ครบเลยนะครับ คันนี้ก็มีโหมด Econ นะครับ มีโหมดการเล่นไถลให้เรียบร้อยนะครับ เป็นเบาะผ้านะครับ เบาะผ้าทั้ง ทั้งสองฝั่งสำหรับคนโดยสารตอนหน้านะครับ เป็นแบบเป็นเบาะผ้าเดินตะเข็บคู่นะฮะสวยๆเลยนะครับ ในเรื่องของเบาะผ้าสวยๆ ข้อดีของเบาะผ้าไม่อมความร้อนนะครับ ไม่อมความร้อนนะครับ เป็นเบาะเป็นเบาะปรับมือนะ เป็นเบาะปรับมือนะคันนี้นะฮะ ยังไม่ได้เป็นไฟฟ้าให้นะฮะ มีที่วางแก้วอีกหนึ่งจุดนะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ สภาพภายในสวยๆนะครับ ภายในค่อนข้างสวยเลยนะสำหรับคันนี้นะ ก็คันนี้ก็มาพร้อมในเรื่องของกุญแจ keyless entry นะครับ ลักษณะกุญแจนะฮะจะเป็นกุญแจแบบนี้เลยครับท่านผู้ชม นะ จะเป็นกุญแจแบบนี้สวยๆเลยนะ มีแค่เปิดปิดเท่านั้นเองนะครับ มี มี push start หรือจะเป็น engine start stop ก็มีนะฮะคันนี้ ตอนนี้ผมสตาร์ทรถเป็นที่เรียบร้อยแล้วหนึ่งครั้งนะครับ ให้ท่านผู้ชมได้ฟังเครื่องยนต์นะครับคันนี้จะเป็นยังไงนะ ก็การลักษณะการสตาร์ทก็เดิมๆนะ ก็แบตเตอรี่ใช้งานได้ปกติ แบตเตอรี่ระบบไฟฟ้า ใช้งานปกตินะครับคันนี้ พวงมาลัย multifunction นะครับ แล้วก็เป็นพวงมาลัยหุ้มหนังสามก้าน ตกแต่งในเรื่องของสีโครเมียม โลโก้อยู่ตรงกลางนะครับ แอร์แบ็กคู่หน้านะฮะนะครับ ฝั่ง multifunction ฝั่งขวาจะควบคุมในเรื่องของ Cruise Control นะฮะ ฝั่งซ้ายจะควบคุมในเรื่องของในเรื่องของเครื่องเสียงนะครับคันนี้ก็จะมีกลางวางสายกลางวางสายนะครับ กลางวางกลางรับสายวางสายบลูทูธให้เรียบร้อยนะฮะ มี paddle shift ให้นะครับ คันนี้มี paddle shift ด้วยนะฮะ สัญลักษณ์หน้าปัดต่างๆนะครับ หน้าปัดเป็นอนาล็อกนะครับคันนี้นะฮะ แสดงสัญลักษณ์ทุกทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นทิศ A ทิศ B นะฮะ ไม่ว่าจะเป็นองศาภายนอกนะครับ ที่เป็นนาฬิกา นาฬิกาจะเป็นดิจิตอลนะฮะ ตัวที่เป็น อ่าที่เป็นหน้าปัดที่แสดงเกี่ยวกับทิศ A นะไม่ว่าจะเป็นกิโลไมล์ต่างๆ จะเป็นดิจิตอลนะฮะ ก็กิโลไมล์รถคันนี้อยู่ที่ สามหมื่นหนึ่งพันสามร้อยสามสิบสี่ กิโลเมตรเท่านั้นเองนะฮะ เป็นรถที่วิ่งไม่น้อย รถ สาม ปีวิ่งละวิ่งปีละปีละหมื่นนะ เท่านั้นเองนะ ถือว่าน้อยมากเลยนะฮะ คอนโซลหน้านะครับ ก็จะเป็นคอนโซลสีดำนะครับ เป็นเป็นเป็นแบบแข็งนะฮะคันนี้ มีที่ช่องระบายอากาศหรือช่องแอร์ต่างๆ มีอยู่ ห้า จุดนะครับ ด้านหน้าอีก สอง จุดนะ เป็น สอง ชั้นเลย นะครับ ตรงกลางนะครับอีก สอง จุด แล้วก็ด้านข้างฝั่งซ้ายมืออีก หนึ่ง จุดนะครับ ก็การเดินของตัวที่เป็น ช่องลมอากาศเนี่ยก็คือค่อนข้างดี เพราะว่าเย็นทั่วถึงนะฮะ ผมเปิดมาแป๊บเดียวก็เย็นแล้วนะฮะ ในเรื่องของหน้าปัดต่างๆเดิมๆสัญลักษณ์ต่างๆ ก็อยู่ครบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสัญลักษณ์ต่างๆ ที่บ่งบอกการคลัตช์ belt นะฮะ เบรกมือนะครับนะการเปิดไฟเลี้ยวต่างๆนะครับ อยู่ครบเลยนะฮะ ก็สวยๆเลยกระจกมองข้ามเป็นพับไฟฟ้านะครับเป็นปรับปิดฟ้าไฟฟ้าเรียบร้อยนะฮะ หน้าจอในเรื่องของจอนะครับเป็นจอเดิมๆจากโรงงานเช่นกันนะครับคันนี้นะเป็นจอเครื่องเสียงแบบทัชสกรีนนะคันนี้เป็นทัชสกรีนนะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเครื่องเสียงนะฮะคันนี้ก็จะเป็นเครื่องเสียงของทัชสกรีนนะฮะ แล้วก็โหมดต่างๆของเครื่องเสียงเนี่ยก็มีหลายนะไม่ว่าจะเป็น เอ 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 เอ็ม เอฟ เอ็ม ยู เอส บี Bluetooth เอช ดี เอ็ม ไอ Phone Link นะครับหรือว่าจะเป็น phone นะเป็นบลูทูธเชื่อมต่อได้ ใช้งานปกติเลยนะครับการหาเครื่องเสียงต่างๆง่าย นะครับก็เพียงแค่กดในเรื่องของ Multifunction อยู่ฝั่งซ้ายก็สามารถควบคุมในเครื่องเสียงได้สบายเลยนะครับแค่ปลายนิ้วเท่านั้นเองนะฮะมาพร้อมในเรื่องของ Push Start นะครับต่อด้วยในเรื่องของ Air นะครับเป็น Air Auto นะคันนี้เป็น Air Auto เรียบร้อยนะครับ นะฮะ สวยๆเลยนะเรื่อง Air นะเปิดง่ายปิดง่ายนะครับ เกียร์นะฮะชุดเกียร์เป็นเกียร์ ซี วี ที เรียบร้อยนะก็คันนี้หุ้มหนังเรียบร้อยนะฮะตกแต่งในเรื่องของสีเมทัลลิกด้วยนะครับ มี power outlet นะมี power outlet ให้นะฮะมีที่วางในเรื่องของโทรศัพท์วางแก้วอีกสองจุดสำหรับคอนโซลกลางนะครับ ที่ที่มือที่ดึงที่ดึงเบรกมือนะฮะมีที่ใส่เหรียญนะสัมภาระต่างๆนิดหน่อยนะครับก็ตรงนี้ก็ใส่ในเรื่องของตัว โทรศัพท์เองก็ได้นะฮะตัวที่เป็นกระเป๋าของลูกค้าท่านผู้ชมได้เลยนะฮะคันนี้สวยๆเลยนะครับภายในค่อนข้างสวยค่อนข้างกว้างนะครับคันนี้เป็นรถแฮชแบ็กห้าประตูนะฮะมีหนังสือคู่มือให้ให้เรียบร้อยสั่งเราสำเนาเล่มอยู่ครบตกตกแต่งสวยงามนะครับตัวนี้ นะครับเพดานนะครับมีกระจกมองข้างกระจกมองหลังให้นะ มีไฟส่องภายในเป็น warm light นะครับแบบกดนะครับที่บังแดดพร้อมกระจกนะครับ ทั้ง จะได้ฝั่งฝั่งคนขับอย่างเดียวที่เป็นกระจกให้นะฮะแต่ฝั่งผู้โดยสารตอนหน้าจะไม่มีในเรื่องของกระจกนะครับ ก็ที่มือจับอยู่ครบเพดานสวยๆเป็นผ้ากำมะหยี่นะครับสวยๆเลยสภาพสวยมากเลยนะสภาพนางฟ้าไฟส่องภายในอีกหนึ่งจุดเป็น warm light เช่นกันนะครับภายในสวยๆเลยนะ เป็นรถห้าที่นั่งนะแบบแฮชแบ็กห้าประตูนะ นะครับเป็นเครื่องเบนซิน หนึ่งจุดห้า ลิตรนะฮะคันนี้สวยๆเลยในนอกภายในนะครับ เบาะหนาเบาะหลังสามารถพับได้นะเบาะพับพับแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพิ่มในส่วนของการใส่สัมภาระที่มากขึ้นนะฮะคันนี้ ก็ถือว่ารถคันนี้ก็อีกก็มีอีกก็อีกหนึ่งคันนะครับสำหรับท่านผู้ชมนะที่สนใจเป็นรถแจ๊สนะครับปี สองพัน ใหม่เป็นปีปีใหม่ๆปี สองพันสิบเก้า นะคันนี้ Honda Jazz หนึ่งจุดห้า ตัว S ตัวท็อปสุดเลยในปี สองพันสิบเก้า นะครับไมล์ สามหมื่น นะราคาขายอยู่ที่ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับผ่อน หมื่นหนึ่ง นะฮะโดยประมาณนะครับ พร้อมในเรื่องของโปรโมชั่นต่างๆนะครับของเดือนนี้ค่อนข้างเยอะเลยนะสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับตามเบอร์ข้างล่างนี้เลยนะผมวังนะครับ ศูนย์ หก สอง หนึ่ง แปด สาม เจ็ด ห้า เจ็ด ศูนย์ แอดไลน์หาผมได้นะครับ สอบถามเพิ่มเติมรายละเอียดรถต่างๆไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อแบรนด์หลักแบรนด์รองเราก็มีเรามีหลายรุ่นหลายแบรนด์เลยทีเดียวนะฮะเรามีสามร้อยห้าสิบเลยสามร้อยห้าสิบคันให้ท่านผู้ชมได้เลือกนะครับดังนั้นอย่าห่วงเรื่องรถเลยเรามีให้ให้เสิร์ฟลูกค้าได้ทุกคันได้ทุกคนนะฮะ ก็ครบๆเลยในเรื่องของตัวภายในก็ค่อนข้างดีค่อนข้างเงียบนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ ห้องเครื่องกันนะครับ ห้องเครื่องจะเป็นยังไงนะฮะห้องเครื่องจะเป็นแบบไหน เป็นเครื่องยนต์ประเภทไหน ตามมาเลยครับ สำหรับห้องเครื่องยนต์ของ Honda Jazz นะครับตัว RS ปี สองพันสิบเก้า คันนี้จะเป็นเครื่องเบนซินแบบสี่สูบนะนะครับ เป็นเครื่องยนต์ Honda i-VTEC นะครับ หนึ่งพันห้าร้อย ลิตรนะเครื่องเบนซินสี่สูบนะครับ แรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อย สิบเจ็ด แรงม้านะครับ นะฮะ ได้แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด นิวตันเมตรนะคันนี้นะครับสภาพสภาพเครื่องยนต์เดิมๆนะเรื่องของเครื่องยนต์เดิมๆนะฮะคันนี้นะครับเป็นเกียร์ ซี วี ที แบบออโต้เรียบร้อยนะฮะเครื่องยนต์ค่อนข้างเดิมเรียบนะครับก็เดินปกติในเรื่องของเครื่องยนต์นะฮะเดินปกติเลยนะครับ เครื่องยนต์นะฮะได้ปรับสภาพทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะแล้วก็ไม่มีน้ำมันซึมน้ำมันเยอะไม่เห็นเลยนะครับเป็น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 เครื่องแห้งนะฮะคันนี้ แล้วก็ในเรื่องของ คิว ซี มาร์ต่างๆทั้งภายในและภายนอกนะครับมาพร้อม ทุกอย่างครบๆเลยนะครับมี เอ บี เอส ชุดชุดเบรก เอ บี เอส อีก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 หนึ่งตัวนะฮะ แล้วก็ตัว marking ต่างๆนะครับในเรื่องของตัวเครื่องยนต์เองก็เดิมๆนะครับตัวน็อตสกรูไม่มีการเคลื่อนไหวอย่างแน่นอนเพราะว่ารถคันนี้ไม่มีการเปลี่ยนซ่อมแซมเครื่องยนต์แต่อย่างใดนะครับเป็นเครื่องยนต์เดิมๆจากโรงงานของ Honda มาเลยนะฮะ มาพร้อมในเรื่องของตัวตัวแบตเตอรี่นะครับขนาดเล็กนะคันนี้นะ เป็นแบตเตอรี่นะครับก็แบตเตอรี่ใช้งานได้ปกติแต่ไม่รู้ว่าเป็นยี่ห้ออะไรนะฮะคันนี้ เพราะว่ามัน มันไม่ค่อยเห็นนะฮะ มีฝาครอบให้เรียบร้อยเรียบร้อยนะทั้งกันความร้อนให้นะคันนี้เรียบร้อยนะฮะแต่ว่าแบตเตอรี่ใช้งานได้ปกติในเรื่องของแบตเตอรี่นะครับ ในเรื่องของโครงสร้างด้านข้างของตัวรถเองก็เช่นกันนะครับ สกรูน็อตยึดฝากระโปรงเดิมๆรอยซีลเม็ดอาร์ตอยู่ครบนะครับโครงสร้างด้านข้างตัวรถเองก็เดิมๆจากโรงงานไม่มีการชนจากด้านด้านข้างอย่างที่เห็นนะครับเม็ดอาร์ตเม็ดซีลรอยเชื่อมอยู่ครบ คานหน้าเองก็อยู่อยู่ครบเลยไม่ว่าจะเป็นสติ๊กเกอร์ต่างๆนะครับตัวถังรถเองนะครับภายในและภายนอกนะครับ คานหน้าทั้งบนทั้งล่างนะครับก็เดิมๆจากโรงงานนะฮะคันนี้ ถือว่าสวยๆเลยนะครับ โครงสร้างเดิมๆเม็ดอาร์ตอยู่ครบสกรูน็อตยึดฝากระโปรงต่างๆเม็ดซีลต่างๆสัญลักษณ์มกสติ๊กเกอร์ต่างๆนะครับอยู่ครบเลยสำหรับคันนี้ก็ถือว่ารถคันนี้มีอีกเป็นอีกหนึ่งคันเลยทีเดียวนะฮะที่ผมนะจะเสนอให้ท่านผู้ท่านผู้ชมนะฮะ เป็นรถน่าใช้อีกหนึ่งคันนะครับ การันตีเรื่องโครงสร้างอย่างแน่นอนนะครับบริษัทเพชรยนต์ของเราเนี่ยจะประกันในเรื่องของเครื่องยนต์นะฮะโครงสร้าง body ของตัวรถเดิมๆจากโรงงานนะฮะ รถประวัติเช็คศูนย์ได้ตามระยะเวลาเลยสามารถเช็คประวัติได้นะครับเป็นมีรถมีแหล่งที่มาอย่างแน่นอนนะ ก็ ก็สามารถเช็คศูนย์สามารถดูรถจริงได้นะครับที่สาขาสองนะครับบริษัทเพชรยนต์ของเรานี่แหละนะฮะเข้ามานะครับแจ้งได้เลยนะครับดู YouTube ของรถมือสองใบวังนะแจ้งเซลล์วังได้เลยนะครับ ผมเองก็จะประจำอยู่สาขาสองและสาขาหนึ่งนะครับก็วงเวียนกันไปนะฮะ ถ้าถ้าท่านผู้ชมเข้ามาสามารถแจ้งมาได้เลยนะครับตามเบอร์ข้างล่าง add ไลน์มา add ไลน์ add ไลน์คุยกันได้นะครับนะฮะ สวยๆอีกหนึ่งคันเลยนะฮะสำหรับคันนี้นะฮะกับ HONDA JAZZ หนึ่งจุดห้า ตัว RS นะครับตัวท็อปสุดปี สองพันสิบเก้า ไมล์สามหมื่น นะครับราคาขายอยู่ที่ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ ก็ฝากอีกหนึ่งคันนะครับสำหรับท่านผู้ชมที่สนใจกำลังมองหาตัวรถแจ๊ส ห้าประตูแฮชแบ็กสวยๆอีกหนึ่งคันก็คันนี้เลย นะฮะคันนี้เลยนะครับก่อนจากกันไปนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe นะคะ เกิด เปิดการแจ้งเตือนนะครับกดกระดิ่งนะครับเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับวันนี้ผมจะลงคลิปทุกๆวันนะครับวันละสองคลิปโดยประมาณนะฮะวันนี้ผมวังนะครับขอลาขอลาตัวท่านผู้ชม กันไปก่อนนะครับวันนี้สวัสดีสวัสดีครับ